คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้คุณครูมานู่นแล้ว สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองด้วยครับ
วันนี้เรียนหรือเล่นค่ะครู
วันนี้ก็ต่อเนื่องอย่างที่บอกไปในครั้งที่แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีตัวอย่างมาให้น้องๆดูว่าการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปริมาณที่เยอะกว่าเนี่ยจะต้องคุ้มค่ากว่าเสมอไปนะครับ
อืม
คราวนี้นะครับครูโป้ก็อย่างที่บอกครับว่าในชีวิตจริงเราเนี่ยตัวเลขมันไม่ได้เหมาะเจาะเหมือนอย่างที่ครูโป้ได้ยกมาอย่างคราวที่แล้วนะครับ อย่างเช่น5บาท20บาทอย่างเงี้ยมันก็คิดเลขง่ายถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดไปเจอราคาเช่นนี้ครับพี่นิตาจะทำยังไงดี น้ำอัดลมครับน้องๆน่าจะชอบกันนะ
ค่ะ
น้ำอัดลมกระป๋องนะครับ180มิลลิลิตรครับราคา12บาทนะ
ค่ะ
ในขณะที่กระป๋องใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ325มิลลิลิตรราคา16บาท
อืม
พี่นิตาจะเห็นเลยว่า12บาทกับ16บาทเนี่ยที่จะเป็นตัวส่วนเนี่ยมันจะเอามาเริ่มคิดยากละกับการทำให้ตัวส่วนเท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าในเรื่องของการเรียนเศษส่วนเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นตัวพวกเศษส่วนที่เท่ากันเป็นหลัก หรือว่าตัวเศษส่วนที่สามารถคิดได้ง่าย การที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันได้เนี่ยนะครับในกรณีที่ตัวส่วนเนี่ยมันไม่ได้ว่าเอาเลขอะไรไปคูณกันแล้วได้คำตอบเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของครน.หรือเรียกว่าคูณร่วมน้อยนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะยากขึ้นไปนิดนึงนะครับผมเพียงแต่ว่าอย่างที่ครูโปโป้บอกไปนะครับว่าทักษะพื้นฐานของเราบวกลบคูณหารจะต้องแม่นยำนะครับถ้าน้องๆเนี่ยบวกลบคูณหารตัวเลขได้แม่นยำเนี่ยไอเนื้อหาใหม่ๆที่เรียนเพิ่มเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากนะครับอย่างชื่อเมื่อกี้ก็บอกอยู่แล้วว่าครน.ก็คือตัวคูณร่วมน้อยเพราะนั้นถ้าน้องๆท่องสูตรคูณกันได้อยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ยากแต่ครูโปไม่แตะวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะยากเกินไปสำหรับน้องๆหลายๆท่านนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบกันก่อนในเรื่องของการเปรียบเทียบความคุ้มค่าเนี่ยอย่างที่ครูโป้บอกครับว่าถ้าเรามีมือถือที่สามารถกดเครื่องคิดเลขคำนวณได้หรือว่าเรามีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วเนี่ยการเข้าไปซื้อของแล้วเช็คความคุ้มค่าเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผมคราวนี้ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยนะครับเศษส่วนก็เหมือนกับการหารครับอย่างเช่น1ส่วน2เศษ1ส่วน2ความหมายก็คือ1หารด้วย2นะครับอย่างตัวอย่างที่ครูโป้ได้ยกไปนะครับน้ำอัดลมเนี่ย180มิลลิลิตรราคา12บาทเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมองเป็น180หารด้วย12ได้ครับ
ค่ะ อืม
นะซึ่งตัวเลขก็อาจจะลงตัวหรือไม่ลงตัวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้น 180 หารด้วย 12 ก็จะได้คำตอบออกมา 15 นะครับจำเลขตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
15 นะในขณะที่น้ำอัดลมกระป๋องที่ใหญ่ขึ้นครับ325 มิลลิลิตรราคา 16 บาทก็เป็น 325 หาร 16 ครับจะได้ออกมาประมาณ 20 หน่อยๆนะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่าพอมันเป็นเลขที่ไม่ลงตัวเป็นจุดทศนิยมเนี่ยมันจะหารด้วยมือยากละ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะนั้นในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เรื่องของการคำนวณตัวเลขแบบเต็มที่ขนาดนั้นเมื่อเรามีเครื่องคิดเลขก็เอาเครื่องคิดเลขมาช่วยเหลือเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจากการหารเศษส่วนเมื่อสักครู่นี้ของครูโปโป้นะครับน้ำอัดลมกระป๋องเล็กได้ 15 ส่วนน้ำอัดลมกระป๋องใหญ่ได้
ค่ะ
20 กว่าๆ
อือฮึ
เพราะนั้น 15 กับ 20 กว่าๆใครใหญ่กว่ากันครับ
20กว่า
20 กว่าๆใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราก็สามารถบอกได้ครับว่าน้ำอัดลมกระป๋องใหญ่เนี่ยคุ้มค่ากว่า
ๆอื
โดยที่เราไม่ต้องไปดูเรื่องของตัวเศษส่วนก็ได้นะครับอันนี้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับสามารถเอาไปใช้ในการหาความคุ้มค่าของการซื้อของได้เลย
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคราวที่แล้วครูโป้บอกไปนะครับว่ามีตัวอย่างหนึ่งที่จะให้เห็นเลยว่าของชิ้นใหญ่ไม่จำเป็นว่าจะต้องคุ้มค่าครูโป้ก็ไปหามานะครับของ1ชิ้นที่ไม่มีส่วนลดนะครับเป็นราคาเต็มเลยก็คือเฟอเรโรพี่นิตารู้จักไหมครับเฟอเรโร
อืม รู้จักค่ะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อ้าวนึกว่าเป็นรถ <laughs> อันนั้นเฟอร์รารี่นะ
อ้าว ค่ะ
เฟอเรโรโรเชอร์นะครับก็จะเป็นช็อกโกแลตกลมๆนะครับซึ่งเขาจะโฆษณาว่าห่อด้วยสีทองนะพี่นิตาคิดว่าขนาดไหนเนี่ยคุ้มค่าที่สุดถ้าบอกไปพี่นิตาต้องตกใจแน่ๆเลยเฟอเรโรเนี่ยที่ครูโป้ไปดูมาเนี่ยมันจะมีกล่องนึงเนี่ยมี3ลูก 5ลูก8ลูก16ลูก24ลูกและ30ลูก
ค่ะ 16ลูก
<laughs> พี่นิตาเดาว่า16ลูกนะครับน้องๆเดาว่าเท่าไหร่ครับตัวเลขไหนที่น่าจะเป็นตัวเลขที่คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ แต่มันต้องดูกับราคาด้วยไหมคะ
ใช่ครับต้องดูกับราคาตอนนี้ครูโป้ได้ไปหาราคามาที่ไม่ได้มีส่วนลดนะครับเป็นราคาเต็มของเขาเลยที่เขาจำหน่ายนะครับส่วนถ้ามีส่วนลดเนี่ยก็ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับอ่ะครูโป้จะบอกอย่างนี้ครับกล่องที่เล็กที่สุดเนี่ย3ลูกเนี่ยราคา60 บาทนะครับซึ่งพอเราหารเศษส่วนเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับจะได้คำตอบออกมาเป็น20นะครับ20ซึ่งบางคนอาจจะมองว่า20เนี่ยน่าจะน้อยที่สุดละแต่
ทำไมคะ
มันมีประเด็นนิดนึงครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ปริมาณในการหาแต่เราใช้จำนวนลูกในการหา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้จำนวนชิ้นที่เท่าๆกันเนี่ยมาหาเนี่ยมันจะเปลี่ยนนิดนึงครับจากเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามากที่สุดถือว่าคุ้มค่าถ้าเราใช้จำนวนชิ้นในการหานะครับน้อยที่สุดจะถือว่าคุ้มค่าครับ
อ้าว
<laughs> นะบอกแล้วว่าคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วก็สนุกสนานครับไม่ใช่ว่าจะต้องใช้วิธีเดิมๆแบบเดิมๆแล้วต้องได้คำตอบแบบเดิมอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเปรียบเทียบกับอะไรถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณเราจะได้ว่าปริมาณเนี่ยอันไหนมากกว่าอันนั้นก็คือคุ้มค่าสุดนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบด้วยจำนวนครับจำนวนที่เท่าๆกันนะอย่างเช่นเฟอเรโรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่เนี่ยลูกมันเท่ากันหมดเลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นเราจะเปลี่ยนนิดนึงครับเราจะใช้ตัวเศษเนี่ยเป็นราคาส่วนตัวส่วนเนี่ยเราจะใช้เป็นจำนวนแทน
อืม
แล้วมันจะกลับกันเลยครับจากที่ต้องทำมากสุดก็จะกลายเป็นน้อยสุดเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เฟอเรโรกล่องเล็กนะครับราคา60บาทมี3ลูกก็60หาร3ได้20นะครับตั้งต้นไว้เลยนี่คือกล่องที่เล็กที่สุดเนี่ยราคาคือ20 บาท
ค่ะ อืม 20 บาท
ต่อ1ลูกมันมีกล่องที่ราคาแพงกว่า20บาทอีก
อืม
รู้ไหมว่ากล่องจำนวนกี่ลูก
เยอะที่สุด
<laughs> กล่อง24ลูกครับ
เหรอคะ
ใช่กล่อง24ลูกจะราคา525บาทครับเมื่อเราเอา525บาทตั้งหารด้วย24ลูกคำตอบมันจะออกมา21กว่าๆนะ
อืม
ซึ่งมันมากกว่า20เมื่อสักครู่นี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าไอ้กล่อง24ลูกเนี่ยเป็นกล่องที่คนซื้อกันเยอะมากเพราะคิดว่ามันดูคุ้มค่า
มันคุ้มค่า
แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้ามันไม่มีส่วนลดนะ
ค่ะ
มันถือว่าแพงที่สุดครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะนั้นถึงได้บอกครับว่าเวลาที่เราจะไปซื้อของอะไรเนี่ยนะครับคือคนจะคิดว่ากล่องใหญ่น่าจะคุ้มค่ากว่าแต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่
อืม
นะครับคราวนี้ครูโป้จะยกตัวที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับสำหรับในการซื้อเฟอเรโรนะครับ
16ป่ะคะพี่นิตาเดา
16ก็ยังไม่คุ้มค่าครับ
จริงเหรอ
ใช่16เนี่ยยังน้อยกว่า3ลูกก็คือพูดง่ายๆครับคุ้มค่ากว่า3ลูกแต่ก็ยังไม่คุ้มค่าที่สุด
ค่ะ อืม
ตัวที่คุ้มค่าที่สุดครับคือ5ลูกครับ
จริงเหรอ
5ลูก92บาท
ค่ะ
นะครับเมื่อเราเอา92ตั้งนะครับหารด้วย5ลูกเนี่ยมันจะออกมา 18.4 บาท
ไม่ถึง20
ใช่ ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดเลย
อืม อืม
นะครับ ซึ่งตอนแรกครูโป้ก็ไม่ได้คิดนะครับ แต่พอดีว่าพอมีน้องๆทักมาให้ครูโป้หาเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยลองไปหาดูว่าเอ๊ะมีอันไหนที่ปริมาณมันเยอะแล้วมันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับก็เลยเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบให้ดู
อืมอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
นี่คือราคาเต็มของเขา ถ้าเราไปหน้าร้านแล้วมันมีส่วนลด
ค่ะ
อันนั้นอาจจะคุ้มค่ากว่าก็ได้
อืม
นะครับผม
ก็ไม่แน่ก็ต้องดูและพิจารณากันอีกทีนึงแต่จริงๆนะคะถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็จะคิดว่าปริมาณที่เยอะราคามันจะถูก
ใช่ครับ แต่จริงๆมันก็จะมีหลายๆเรื่องครับ เพราะว่าเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ถ้าเรามองเป็นทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราก็จะมองแค่ว่าอันไหนมากกว่าคุ้มค่ากว่า อันไหนน้อยกว่าคุ้มค่ากว่าตามเงื่อนไขที่ครูโป้ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ในความเป็นจริงครับ มันยังมีเรื่องของรสชาติ
ค่ะ
เรื่องของความถูกใจ
อืม
กับของที่เราทานอีกนะครับ ครูโป้เคยเห็นมีคนเขาถกเถียงกันอยู่ครับว่าน้ำอัดลมกระป๋องเนี่ยกระป๋องเล็กเนี่ยมันแพง ทำไมยังมีคนซื้อทานอยู่
ค่ะ
ทั้งที่กระป๋องใหญ่หรือน้ำอัดลมที่เป็นขวดใหญ่มันราคาถูกกว่า
อืม
เขา บอกอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ากระป๋องเล็กเนี่ยรสชาติดีกว่า
คิดไปเองหรือเปล่าคะ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่ากระป๋องเล็กรสชาติดีกว่า
อืม
นะเราก็คงต้องเชื่อเขาแหละนะครับผม
<chuckles> ไม่แน่ใจ
นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบในส่วนของราคากับปริมาณนะครับสินค้านะครับ เพื่อหาความคุ้มค่าที่สุดนะครับผม
อืมจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะรู้ไว้ก็ดีน้องๆค่ะเด็กๆค่ะลองเอาเคล็ดลับที่คุณครูโปโป้สอนเอาไปเปรียบเทียบปริมาณดูแล้วกันนะคะลองทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้นะรับรองท่านต้องแบบทึ่ง <laughs> น้องๆเก่งจังเลยนี่แหละลูกศิษย์ครูโปโป้แต่ว่าตอนนี้เวลาหมดแล้วค่ะครู
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นไปก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้